ทุกคนและตอนนี้ผมอยู่กับ map รางตาย โอ้โห ชื่อโคตรเป็นมงคลเลย แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะไม่ฆ่าใครเลย ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้คาวบอย และก็หมา หมาป่า แล้วก็แวมไพร์และอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดผมไม่ฆ่าใครเลยเนี่ย จะสามารถไปไกลถึงขนาดไหนด้วยของที่ผมเจอ และของที่ผมมี ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกันกดไลค์ให้ผมกันด้วยแล้วถ้าเกิดพร้อมกันแล้วล่ะก็ไปกันเลย เอาล่ะทุกคนผมก็ต้องบอกกันก่อนนะว่า map นี้เนี่ยผมเล่นไม่เก่งนะครับทุกคนเพราะว่าผมเล่นมาเยอะมากและผมก็ไม่เคยชนะเลยนะ แต่ผมเพ้อนะครับทุกคนอยากลองเล่นแบบว่าคอนเทนต์บ้างโอเค ซึ่งเริ่มมาผมก็จะเอาทองไปทำการแลกนะครับทุกคนให้มันเป็นเงินมากขึ้นโอเค เอาทองมาทำการแลกเลย ได้มา50เหรียญนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาไปซื้อถ่านในเมื่อเราไม่สามารถฆ่าอะไรได้เนี่ยปืนก็ไม่จำเป็นสำหรับเรานะแต่ว่าถ่านจำเป็นแน่นอนโอเค ซื้อถ่านมาก่อนเลยนะครับทุกคนซื้อถ่านมาสัก3ก้อนละกันอะ ซื้อถ่านมา3ก้อน ซึ่งเงินเหลืออีก10เหรียญนะครับซึ่ง10เหรียญเนี่ยผมก็จะเอาไปซื้อยาแล้วกันนะครับทุกคนที่นู่นร้านค้ายานะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมก็เล่นเป็นค้าที่แบบว่าธรรมดานะครับทุกคนเป็นค้าเริ่มต้นกันเลยโอเคได้ยากันมาแล้วโอเคทุกคนมาใส่เชื้อเพลิงกันไปเลยโป้งโป้งโป้งโอเคทุกคนเกือบเต็มถังนะครับไป ได้เวลาออกเดินทางนะครับทุกคน starting ไปครับ ผมมีพลั่วนะซึ่งผมจะพกพลั่วติดตัวเอาไว้ละกันเพราะว่า เผื่อเจอธงเจอถ่านเจอธงเจอทองให้เราไปขุดนะผมอยากขุดทอง ไปครับทุกคนอุ้ยข้างๆมีถ่านโอเคทุกคนถ่านจำเป็นนะ โอเคโอ้โหได้ถ่านมา1ก้อนเยี่ยมไปเลยพี่น้อง ได้ถ่านมา1ก้อนแล้วข้างหน้าเหมือนจะมีเป็นบ้าน1หลังนะผมไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเหมือนฝั่งซ้ายจะมีบ้านใช่ไหมถ้าเกิดมองไม่ผิดจากมุมเมื่อกี้ หรือผมมองผิดวะเอ้ยนี่ไงมีบ้านจริงด้วย จะมีซอมบี้ไหมเนี่ยอย่ามีซอมบี้นะไม่เอานะซอมบี้ ผมไม่อยากทำร้ายคุณ คุณซอมบี้ คุณไม่มีใช่ไหม เฮ้ยทุกคนไม่มีซอมบี้ว่ะ มีเป็นป้อมปืนโอ้โหขอบคุณมากแต่ว่าปืนมันก็ อ่ะเอานี้มาแล้วกันอู้ทุกคนเจอของดีว่ะเฮ้ยรวมๆบ้านหลังนี้มีของดีและไม่มีซอมบี้ซะด้วย แต่ว่ามีป้อมปืนมาว่ะทุกคนอ่ะถือว่าป้อมปืนมันเอาไปขายได้ป่ะไม่น่าจะได้นะ โอเคโอเค เดี๋ยวเราขอสำรวจของกันหน่อยมีเป็นหนังสืออันนี้สามารถเอาไปขายได้ไหมไม่ได้ว่ะทุกคนต้องตั้งอย่างเดียวอ่ะอ่านหนังสือเป็นเชื้อเพลิง เป็นเชื้อเพลิงมาเลยถ่านเก็บเอาไว้ก่อน ป้อมปืน ตั้งเอาไว้แล้วกันทุกคนตั้งไว้ก็ไม่ได้ใช้นะครับเชื้อเพลิงก็โอเค ส่วนถ่านก็ใส่เข้าไป ถ่านเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันทุกคนเก็บเอาไว้ก่อนไปกันต่อครับทุกคนตอนนี้น้ำมันเกือบเต็มถังเนี่ยเดินทางมาถึงกันที่ 3,700 ตรงนี้มีทองต้องขุดทองว่ะ เราต้องขุดทองเพื่อว่าเราต้องการเงินไปซื้อถ่านอย่างเดียวเลยนะครับในคลิปนี้ <laughs> ผมต้องการถ่านครับ รู้สึกว่าทองเนี่ยจะขุดนานกับชาวบ้านชาวช่องนะแล้วฟ้าก็ เรียบร้อยพระอาทิตย์ตกดินพระจันทร์ขึ้นแทนแล้วก็เป็น จันทร์สีเลือดซะด้วย งามซุยแล้วทีนี้รีบขุดทองเร็วๆ โอเค โอเคทุกคนรีบวิ่งขึ้นรถไฟนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแวมไพร์มาซึ่งผมไม่อยากฆ่าแวมไพร์ฉะนั้นผมต้องอย่าให้แวมไพร์มันถึงตัวผม หมาป่าแม่งก็มาด้วยประเด็น ขี่อย่างเดียวครับทุกคนจังหวะนี้ขี่ยันเช้าครับขี่ยันเช้าครับภาวนาอย่างเดียวครับทุกคนผมเติมถ่านก่อนเลย โอเค ไปต่อ ผมจะพยายามขี่แบบช้าๆไว้นะถ้าเกิดเจอแล้วค่อยแบบขี่พุ่งไปเลย เพราะว่าผมจะลำเลียงแบบไม่ให้น้ำมันมันลดเยอะนะครับทุกคนนู่นมันมาแล้วแวมไพร์หรือไม่เนี่ยเราก็ต้องแบบรีบเข้าแบบ safe zone นะครับต้องรีบเข้าฐานของเราถ้าเราเข้าฐานเนี่ยมันจะมีพวกป้อมปืนที่ฆ่าซอมบี้เองนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงมือ จริงๆพวกวงบ้านเนี่ยเราไม่ได้เข้ากันเลยนะแต่ว่าเราเข้าไม่ได้แบบเราไม่มีของที่จะไปสู้กับพวกซอมบี้เราไม่สามารถสู้ได้ด้วยโอเคตี 2กันแล้วทุกคนอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็จะเช้าแล้ว อดทนเอาไว้หน่อยไอ้หนุ่ม โหเต็มเลยเต็มเลย <laughs> เต็มหมู่บ้านนะครับ ไปกันต่อทุกคนโอ้ยกระบองเพชรนึกว่าไอ้เจ้าหมาป่า ตี 3ครับทุกคน โอเคซึ่งตอนนี้เรายังไม่เจออะไรที่มันเป็นอันตรายมากนะ ก็ยังไปได้อยู่ ยังไปได้อยู่ครับโอเคทุกคนโอเคสวยเรามาถึงจุดปลอดภัยแบบทุกคนเฮ้ยเรายังอยู่รอดปลอดภัย <laughs> ยังอยู่รอดปลอดภัยครับเล่นแบบนี้มันก็แบบเสียวๆลุ้นๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเคสวยมา เราจะไม่ฆ่าใครนะครับ เชื้อเพลิงโอเค เอาไปใส่ไว้เลย ได้ทองมา1ก้อนโอเคเยี่ยมเลย ผมว่าผมมีไอเดียว่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะวิ่งกลับไปนะแล้วรอกลางคืนพอกลางคืนปุ๊บเนี่ยผมจะให้ป้อมปืนทำการสังหารพวก ที่มันมาทำการฆ่าผม ซึ่งผมคิดว่าก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ลงมือฆ่าเองป้อมปืนมันยิงเองนะครับโอเคฉะนั้นผมจะวิ่งกลับไปก่อนผมจะวิ่งกลับไปสำรวจบ้านที่ผมไม่ได้ไปสำรวจนะครับเพราะว่ากลางคืนเนี่ยผมจะไม่ลงจากรถไฟเด็ดขาดเพราะมันน่ากลัวข้างหน้ามีซอมบี้และประเด็นก็คือผมจะหนีซอมบี้ได้ไหม ไม่อย่างนั้นผมจะโอ้โหซอมบี้หลายตัวแบบทุกคนผมคิดว่าผมไม่สามารถจุซอมบี้ได้อะฉะนั้นหลังนี้ผมต้องปล่อยว่ะทุกคนแล้วเราลองไปรอลุ้นดูว่าหลังนู้นมันจะมีซอมบี้ไหม มันเป็นร้านยาทุกคนมันจะมีของมีค่าไหม ผมมีซอมบี้ว่ะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่มีมีว่ะแต่ว่าตัวเดียวผมว่าผมน่าจะ ยังไง โอเคโอเคล่อมาก่อน ล่อมาก่อนล่อให้มันติดเสาก่อนอ่ะ ไม่งั้นก็มาทำการขุดทองก็ได้ทุกคน ได้ทองมา1ก้อน ดูคร่าวๆว่ามีซอมบี้ไหมถ้ามีซอมบี้โอเคมีซอมบี้เราจะกลับเลยทุกคนสรุปก็คือตอนนี้มันทุกหลังมันมีซอมบี้อ่ะซึ่งผมคิดว่าผมไม่น่าจะสามารถจุกซอมบี้ได้แน่นอนนะครับผมจะวิ่งกลับไปที่ฐานทัพนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนผมก็มาถึงฐานทัพกันแล้วนะครับหลังจากที่ไปทำการฟาร์มของซึ่งก็ได้มาเป็นแค่ทองนะซึ่งตอนนี้ตะวันมันก็ยังไม่ตกดินนะครับทุกคนซึ่งผมก็จะไม่รีบนะครับจะรอต่อไปให้มันตกดินก่อนให้มันมืดก่อนแล้วให้ป้อมทำการยิงพวกซอมบี้ที่มันจะบุกเข้ามานะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเอาทองไปทำการขายก่อนละกันแล้วไปซื้อถ่านอย่างเดียวทองเอาไปขายได้มา34เหรียญรวมกันเป็น68โอ้ทุกคนเป็นพระจันทร์สีเลือดด้วยอะแวมไพร์มาแน่นอนมาอยู่ในป้อมนี้เราน่าจะปลอดภัยหรือเปล่าเดี๋ยวรอป้อมมันยิงแล้วกันนะตรงนี้มีเป็นเกาะนะครับแต่ว่าผมไม่ต้องการเกาะผมต้องการถ่านอย่าบอกนะว่ารอบนี้ไม่มีถ่านอะมันต้องมีดิ ไม่นะเว้ยไม่นะเว้ยขอร้องอะไรก็ได้ขอแค่มีถ่านฟาร์มเงินมาทุกอย่างเพื่อต้องการซื้อถ่านที่ทุกคนมันบุกมาแล้วมันจะบุกมาแล้ว ชิปแล้วไงไม่มีร้านซื้อถ่านจริงเหรอวะ น่าเป็นร้านหน้าของทุกคนโอเคไม่เป็นไรงั้นเราก็จะเก็บซอมบี้แทนแล้วกันต้องออกไปล่อตีนก่อนอันดับแรก นี่โอเคสวย เรามีป้อมปืนฆ่าให้กำจัดให้เรานะครับทุกคนซึ่ง <laughs> ผมไม่ได้ฆ่านะครับป้อมมันฆ่าให้ผม ตามเก็บทุกคนนี่แหละครับทุกคนเล่นแบบนี้มันก็หลักๆมันก็น่าจะประมาณนี้นะไม่น่าจะมีอะไรที่แบบว่าแปลกไปมากกว่านี้แหละหลักๆมันก็ต้องเล่นประมาณนี้นะครับทุกคนหรือถ้าเกิดใครมีไอเดียที่มันแบบแปลกกว่านี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับทุกคนนะช่วงนี้ผมก็ติดแบบนี้นะครับก็ เล่นแบบนี้อยู่สักพักแน่นอนโอเคทุกคนเช้าแล้วสรุปก็คือได้มาประมาณ4ตัวเหรอโอ้ไม่หรอกไม่หรอกข้างหน้ามีด้วย มา ไปกันต่อครับทุกคนได้เวลาออกเดินทางแล้วหลังจากที่แบบ มัวเสียเวลาตรงนี้โอเคไป เชื้อเพลิงก็เกือบเต็มหรอวะ ไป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  ขี่ยาวๆครับทุกคนหาถ่านหาเงินนะเอาไปซื้อถ่านอย่างเดียวแล้วก็จะพยายามเข้าบ้านที่ไม่มีซอมบี้นะถ้ามีซอมบี้เนี่ยผมว่าผมไม่สามารถจูกได้ว่ะซอมบี้แบบนี้มันวิ่งตามเราทันน่ะเฮ้ย มนุษย์หมาป่า นึกว่านักกล้าม แล้วเสียงเพลงอย่างบิ้ว ผมไปแล้วครับพี่พี่วิ่งไปเลยนะครับพี่ พี่วิ่งต่อไปเลยครับพี่ อุ้ย อยากเก็บว่ะแต่ว่ามันมนุษย์หมาป่ามันวิ่งมาเราไม่สามารถ โอ้ทุกคนอันนี้ของดีครับเฮีย อันนี้ของดีครับเฮียผมต้องรีบลงไปเก็บว่ะขอร้องนะว่าอย่ามีอะไรมาแบบขัดขวางนะทุกคนในเนี้ยมันมีเงินนะครับทุกคนมันมีเงินมันมีทองให้เราเก็บขอร้องเลยว่าอย่ามีอะไรมาในนี้มีของดีครับได้เงินเยอะครับมันมีสมองอยู่ผมจำได้อ่ะ อันนี้เชื้อเพลิงเก็บมาก่อน โอเคโอเคแล้วก็รีบไปเก็บด่วนๆ กลัวหมาป่ามาไม่ใช่อันนี้ทุกคนสมอง ได้250เหรียญ ฝั่งตรงข้ามมีทองครับทุกคน เช็คก่อนหมาป่ามาไหมเผื่อมันวิ่งมาอยู่นะ ไม่วิ่งมาเนาะ โอเค นี่มีทองครับทุกคน เดี๋ยวผมเก็บทองไว้ก่อนพวกหนังสือเอาไว้ที่หลังนะ คือเล่นอันเนี้ยมันก็อยู่ที่ดวงกันนะบางทีอะถ้าเกิดดวงดีก็จะเจอแบบ พวกนี้โอเค แล้วผมก็จะเก็บ เชื้อเพลิงมาโอเคสวยทุกคนคุ้มละคุ้มละคุ้มละทุกคนได้เงินได้เชื้อเพลิงไปกลับไปที่รถไฟโอเคกลับมาที่รถไฟแล้ว เอาเชื้อเพลิงไปก่อนเลย แล้วก็ทองต้องเก็บ เดี๋ยวผมขอแบบโอ้โหทุกคนรวยว่ะรวยว่ะไปเชื้อเพลิงได้เหมือนกัน ไปเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงโอเคทุกคนถ้าเกิดเราเข้าฐานทัพอีกรอบนึงเนี่ยน่าจะมีฐานขายแล้วรอบนี้โอเคมีม้าที่กลับแล้วก็ด้านซ้ายเหมือนจะมีบ้านหนึ่งหลังนะถูกไฟเผาด้วยมีซอมบี้ป่ะ ดูก่อนดูก่อน ไม่มีซอมบี้ก็ลงไปสิครับโอเคทุกคนมีรูปปั้นนะสามารถเอา ใครบอกไม่มีวิ่ง ให้ไวเลย ซอมบี้เฝ้าบ้านนะครับน่าจะเป็นเจ้าของบ้านของแท้โอเคทุกคนเราก็มาถึงจุดขายของจุดที่2กันแล้วโอเคทุกคนอันดับแรกแต่ขอเอาของไปขายก่อนรอบนี้มันต้องมีเจ้าถ่านขายแล้วนะไม่งั้นไม่มีนี่เครื่องอะอุตส่าห์ไปหาของมาแบบจื่นเจ้าจื่นเจ้าขายได้มา25ทองได้มา50 25 50แล้วก็สมองได้มา250รวมเป็นเงินทั้งหมด400รอบนี้มีถ่านโอเคทุกคนถ่าน ผมจะซื้อถ่านมาให้หมดเลยนะ เข้าก่อน โอเคทุกคนเชื้อเพลิงเต็มแล้วแล้วก็เราก็เอาถ่านมาวางไว้ อย่าหล่นนะขออย่างเดียวคืออย่าหล่นนะ ผมเล่นแบบนี้มันอาจจะไม่แบบตื่นเต้นมากนะแต่ว่ามันก็ คือเราก็ต้องงี้ครับทุกคนฟาร์มเงินเพื่อมาซื้อถ่านนะแล้วถ่านคือเต็มเบื่อเต็มเบื่อผมบอกเลย โอเค แล้วก็นี่เก็บมาเอาไปขายต่อได้เงินมาอีก98โอ้โหทำไมไม่เอาให้ครบ100ไปเลยอะเดี๋ยวผมขอซื้อมา1ขวดแล้วกันนะป้าเชงโอเคแล้วก็อ่ะโอเคเงินเหลือ63บาทซื้อถ่านอีก3ก้อนผมว่าถ่านเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันซื้อรอบหน้าก็ยังได้นะครับผมพูดเลยไปทุกคนเอาเฮ้ยถ่านช่างมันเถอะ1อันนะครับไปขอแค่ถ่านไม่ร่วงก็เป็นพอ ถ้าซื้อมาเฮ้ย ใจเย็นก่อนไอ้สอง ไอ้สองเย็นๆก่อน คาร์บอยมาอีก ถ่าน มึงใจเย็นนะถ่านกูซื้อมาเยอะนะเว้ย มันไม่ใช่น้อยๆนะถ่านนะ ผมไม่ได้ซื้อมันน้อยๆนะครับพี่ พี่อย่ามาล่วงแบบนี้สิครับผมใจคอไม่ดีโอเคเก็บเอาไว้ก่อน ต้องเก็บใส่ถุงไว้นะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนผมไม่คิดว่าถ่านมันจะร่วง นิ่งโว้ย <laughs> นิ่งไว้นะไอ้สองอุ้ยเจอคาร์บอยมึงอย่า headshot กูนะเว้ย ถ้ามัน headshot ผมนี่จบเลยนะ โอเคส่วนมันยิงไม่ทันผมอะ ผมลองย้ายฐานเข้ามาข้างในแล้วกัน ตัดปัญหาไปดู ย้ายฐานเข้ามาข้างในมันก็ยัง จะกิ้ง นั่นแล้วมันโอ้ยชิบหายแล้วฐานร่วง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเจอปัญหาแล้วพี่น้อง รู้งี้ผมน่าจะซื้อกระเป๋ามานะครับกระเป๋าที่มันต้องใช้ Robux ในการเพิ่มช่องแต่ว่าเราแบบสายฟรีไง สายฟรีธรรมชาติ เท่าที่ผมสำรวจมานะฐานผมเนี่ยรู้สึกว่าจะร่วมมาประมาณ 3-4 ก้อนนะทุกคน ซึ่ง 3-4 ก้อนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ สำคัญนะอุ้ยทุกคนมีหมู่บ้านอะไรวะเนี่ยหมู่บ้านอะไรไม่รู้นะน่าเป็นหมู่บ้านคาร์บอยปะ เรามาถึงป้อมเราอีกแล้วทุกคนอุ้ยแป๊บเดียวเองอะ พอขับอย่างเดียวมันก็ไม่นานนะแป๊บเดียวเอง มาถึงป้อมอีกแล้ว โอเคซึ่งผมคิดว่าผมควรจะต้องเอาถ่านใส่ไปให้หมดเลย โอเคเอา ส่วนเงินที่เหลือก็ นั่น ผมไปต่อเลยแล้วกันทุกคนถ้าเกิดผมขี่อย่างเดียวเนี่ย มันไม่น่าตามผมทันนะถ้าเกิดผมขี่อย่างเดียวเนี่ยไอ้มนุษย์หมาป่าเนี่ยทุกคน ใช่มันตามไม่ทันก็จริงแต่ผมไม่สามารถหยุดรถได้ ถ้าเกิดผมหยุดรถไฟปั๊บ หมาป่ามันไล่ผมทันแน่นั่นไงแต่ผมจะต้องเสียถ่านซึ่งผมไม่ยอมเสียถ่านหรอกผมบอกเลย ถ่านใครใครก็ห่วง แล้วกูไปต่อไงประเด็นโอ้ยเต็มเลยพี่น้องต้องยอมเสียถ่านหนึ่งอันแล้วโชคดีละถ่าน see you again จนรู้ว่าเอ็มเป็นของสำคัญมากสำหรับข้า โอเค ไปครับทุกคน 30,000 เมตรกันแล้วอะ โอ้ทุกคนมีเป็นแคมปิ้งคาร์บอยป่ะใช่ป่าวะ แต่ว่ากลางคืนผมจะไม่ลงไปนะ รอดีไหมรอกลางวันดีไหม ไม่รอแล้วกันไปดีกว่าทุกคน มันเยอะมันเยอะรอไม่ได้นะทุกคนในพวกนี้มันไม่ได้แบบ คือถ้าเกิดมันถึงผมเนี่ยผมตายแน่นอนทุกคนมันเอาผมแน่ เรายังมีถ่านสำรองอีก10ก้อนนะครับทุกคน ไป โอเคเช้าแล้วซึ่งตอนเช้าเนี่ยเรายังจะสามารถแวะสำรวจได้นะเจอเป็นปราสาทแล้วรอบนี้ปราสาทอะไรวะ ทุกคน ถ้าเกิดผมเข้าไปสำรวจผมจะตายไหมอะ โหเสียงเพลงมันขึ้นแล้วว่ะโอ้มันลงไม่ได้ว่ะทุกคนมันมีมนุษย์หมาป่าวิ่งไล่อะ โอ้โหแม่งมากันเป็น เครือญาติเลยทั้งพ่อทั้งลูกเลยแม่งมาดิจ้ามาสิจ้านี่ไง ทำซ่าทำซ่าทุกคนอันนี้มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมลองไปตะล่อมตะล่อมดูดิผมก็อยากไปดูเหมือนกันนะผมก็ยังไม่เคยเจอปราสาทนะทุกคนผมพูดเลย เล่นแมปนี้มาก็ยังไม่เคยเจอปราสาทเหมือนกัน ผมต้องระวังหมาทางนู้นด้วยอ่ะถ้าเกิดหมามันเห็นผมมันจะไล่ผมอ่ะมันจะ ขยุ่มผม ปราสาทเหรอ ผมจะดูคร่าวๆแล้วกันทุกคน ถ้าเกิดผมเห็นว่ามีอะไรที่มันแบบ ไม่ปลอดภัยผมจะไม่เสี่ยง นะครับ หรือถ้าเกิดผมรู้แล้วว่ามันไม่ปลอดภัย แต่ผมหนีมาไม่ทัน ผมก็ อยากให้ทุกคนรับรู้ว่าผมเต็มที่แล้วนะครับ กลัวคนดูคิดว่าผมโยนเกมแล้วไม่ใช่นะครับ ชิบหายแล้ว เสียงเพลงมันบิ้วอะ แปลว่าข้างในนี้ไม่ปลอดภัย เชี่ย ช่วยกูด้วยไอ้สัส <laughs> ปอปืน ไอ้เชี่ย ชิบหายแล้วทุกคน แวมไพร์มึงเกิดได้ไง รอเลือดใกล้หมดทุกคนต้องถึงมาวะ ทันเปล่าวะ โอ้โห ทุกคนผมขอโทษผมประมาท เฮ้ยมันดักผม ช่วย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  ป้าปั๊มเลือด ยิงมัน ฆ่ามัน โอ้ย แม่งจะฆ่ากู ใจร้ายมาก ไม่เสี่ยงแล้ว นึกว่าหนังแอคชั่นเมื่อกี้ ไปเลย มานี่เลยไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเอามาขายสิ โหจะมา20 บาท ได้ถ่านมา1ก้อนเอาไว้อ้วนเอ้ย เฮ้ย เล่นซะแบบเสียววาร์ปเลยเมื่อกี้ โอเค มีถ่านให้ซื้อ ผมซื้อถ่านเหมือนเดิมแล้วกันทุกคน ไปกันต่อ เมื่อกี้นึกว่าต้องทิ้งชีวิตเอาไว้ซะแล้ว มารอบนี้เราก็ขี่ยาวๆครับทุกคน กลางคืนก็ไม่น่าจะต้องมีอะไรให้สำรวจเนาะ เพราะว่าไม่ลงไปอยู่แล้ว เมื่อกี้ยังเกือบแย่นะครับ โอ้มีคาร์บอยอีกแล้วว่ะ กลัวมัน headshot ผมอะ อย่ามา headshot โอ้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 โห เกือบแล้ว โอ้ย ไปครับ ตรงนี้มีเป็นบ้านหนึ่งหลังนะ ซึ่งอยากสำรวจแต่ก็2 ทุ่มแล้วทุกคน 2 ทุ่มในเกม เดี๋ยวมันจะมืดแล้ว ไปครับทุกคน เข้าสู่ 50,000 นะ เข้าสู่ 50,000 เมตร ผมไม่ได้ฟาร์มของกันเลยวันหลังๆเนี่ย โอ้ ตรงนู้นมีเป็นเต็นท์อ่ะ มันเหมือนจะไม่มีคนนะผมว่า เดี๋ยวผมลองลงไปแล้วกัน แต่ผมกลัวลงไปแล้วมันมีพวกอันนี้มาดิ ผมไม่เสี่ยงดีกว่าทุกคน ผมไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดผมไปเก็บของเนี่ย มันจะมีพวก คาวบอย spawn มันหรือเปล่านะ ถ้าเกิดมัน spawn ขึ้นมาเนี่ยผมตายแน่นอน เพราะผมไม่สามารถฆ่ามันได้ แล้วมันก็ยิงผมแม่นยิ่งกว่าที่ผมยิงมัน ฉะนั้นผมจะไปกันต่อนะครับทุกคน ซึ่งผมก็ต้องขอโทษทุกคนเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าถ้าเกิด เล่นแล้วมันแบบ มันทำอะไรที่ทำให้ทุกคนดูไม่ได้ผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะ เพราะว่าผมก็ต้องแบบ เน้นแบบ save เอาไว้ก่อน ข้างหน้าอันนี้เข้าไม่ได้อย่างแน่นอนผมจำได้ ไอ้ข้างหน้าอันนี้เนี่ยแม่งนรกเลย นะครับ ซอมบี้เยอะมากข้างในเนี้ยผมจำได้นะครับ ผมเคยมาแล้วกฎหมายของปราสาท คุมไปต่อแล้วกันนะ ดูแลปราสาทไปต่อแล้วกัน ฉันไปก่อนละ มีหมู่บ้านอีกแล้วข้างๆหมู่บ้านซอมบี้ มันจะมีหมู่บ้านร้างไหม <laughs> อยากฟาร์มของแต่ฟาร์มไม่ได้นะครับ หนึ่งตัวยังจุกไม่ได้เลย โอ้ยอย่าปามันนะเว้ย อ้าวนายพล เรียบร้อย โอ้โอเคทุกคน คืนพระจันทร์เลือดก็จริงแต่ว่าเราแบบ ถึง ป้อมปราการก็มัวไปก่อนไอ้หนุ่มอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยแม่นแม่นไอ้นี่แม่น โอเค มาดิเข้ามาดิ โอ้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  แต่ต้องอย่าลืมนะว่ามันอันนี้ด้วยป้อมปืนมันมีแบบปืนหมดนะทุกคนเราต้องอย่าลืมเด็ดขาดไม่อย่างนั้นเราจะซวย โอ้เจอหมู่บ้านอีกแล้ว หมู่บ้านนี้แม่ง เต็มเลย <laughs> เต็มเลยครับ เอาทุกคนข้างหน้าเหมือนจะเป็น ถึงแล้วเหรออ๋อยังไม่ถึงนะผมมองผิด นึกว่าถึงแบบ ที่ปลอดภัยอีกแล้วนะครับแต่ที่แท้มันไม่ใช่นะ เอาอีกแล้วไงคาร์บอย อย่าแม่นนะโอ้แล้วรอบนี้มันมาเยอะ โอ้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  baby โอ้ยเยอะเยอะโอ้โหเยอะเยอะ ไปก่อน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  โอ้กี่คนมาน่ะไอ้หนุ่ม ใจเย็นนี่เราก็คนเหมือนกันนะเว้ยแน่จริงก็ไม่อยู่บนรางสิ เหยียบขี้แตกเลยขอแวะเติมเชื้อเพลิงกันหน่อย เฮ้ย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  อย่ากกิ้งสิใจคอไม่ดี โอเคถึง safe zone อีกแล้วนะครับ safe zone ใช่ไหมมันจะไม่มีใครไปอยู่ใน safe zone เราใช่ไหม โอเคทุกคน 70,000 กันแล้วนะ ไกลมากรอบนี้คือเรามาไกลมากทุกคน เดี๋ยวขอลงไปซื้อถ่านกันเลย ถ่านไม่ขายอีกแล้วครับรอบนี้ถ่านไม่ขายอีกแล้วอ๋อไม่เป็นไร ในเมื่อถ่านไม่ขายก็เดี๋ยวไปซื้อยาก็ได้ทุกคน ผมจำได้ว่าถ้าเกิดจุดจบอะมันจะมีเป็นพวก คาร์บอยมายิงเราฉะนั้นเราต้องซื้อยาตุนเอาไว้ก่อนถ้าเกิดคาร์บอยมายิงเราให้มันได้รับรู้เอาไว้ว่ากูมียาปั๊มนะเว้ยปั๊มยาสู้คาร์บอยนะครับ ความคิดอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนแต่ว่ามันก็ต้องอย่างนี้แหละ 70,000 ข้างหน้ามีเป็นหมู่บ้านตามเคย เดี๋ยวพอคืนค่อยเติมเชื้อเพลิงนะที่มันเรายังมีเหลือไม่มีปืนผมก็สบายใจนะผมกลัวคาร์บอยกับแวมไพร์สุดละนะครับแวมไพร์มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเค เพิ่งจะพูดว่าอยู่ว่ามันมีปืนนะมันยิงมาเฉยเลยเมื่อกี้ เกมนี้ทำไปเล่นก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้เนี่ยในการจะจบเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมเจอสะพานแล้ว แล้วข้างหน้ามันมีเป็นคาร์บอยอะประเด็นอะ ผมจะไปยังไงวะชิบหายแล้ว แล้วมันยิงผมแล้วว่ะ ผมต้องขับไปว่ะทุกคน ชิบหายลงก่อนแล้วกัน โอ้น้ำมันงู เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยทุกคนปั๊มยาไม่ทัน ผมโดนแวมไพร์ Twilight เซ็ตหย่อผม ซึ่งผมก็รู้สึกว่าผมค่อนข้างจะ mission complete ในระดับหนึ่งนะครับทุกคนถึงแม้จะไม่ผ่านถึงแม้จะไม่จบก็ตาม แต่ผมสามารถมาถึงในจุดที่มันจะจบเกมได้แล้วนะครับทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะครับผมแล้วเราก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน ถ้าเกิดใครมีคอนเทนต์แบบนี้อยากให้ผมทำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับทุกคนเจอกันครับ